สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC พี่น้อง ทักทาย FC คือเก่าพี่น้อง ก็อยู่ข้างรถนี่แหละวันนี้นะครับ เตรียมตัวพี่น้องจะไปเอาแกลบนะครับ ไปเอาแกลบดิบมาหมักนะครับ เพื่อผสมดินปลูกแล้วก็จำหน่ายนะครับ ผู้ใดอยากได้แกลบหมักก็สอบถามมาได้พี่น้อง แกลบหมักพร้อมใช้งานแล้วนะครับ จะขายเป็นรถเป็นกระสอบนะครับ ก็สอบถามกันมานะครับ คือคลิปนี้ครับ ก็จะมาพูดเหมือนเดิมนะครับ ก็เว้าคือเก่าแหละพี่น้องนะครับ คืออาจจะเป็นเพราะว่าคนมักเว้านำนะครับ แล้วก็จะพูดไปตามสไตล์ที่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่พี่น้อง ต้องทำสิ่งที่ว่าเราถนัดนะครับ ถ้าเราไม่ถนัดทำไปปุ๊บเนี่ยมันสิฝืนโลดนะครับ มันจะฝืนแล้วมันไปบ่ได้นะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดพี่น้องนะครับ เห็นนะพี่น้องนะครับ เห็นข่าวก็พระนะครับ ก็มีเมียนะครับ มีเมียคนเดียวกัน พระ 10 องค์ ก็จะเหลือเยอะกว่านั้นอีกก็ไม่รู้พี่น้อง ตอนนี้กำลังค้นหากันอยู่นะครับ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ โกงกินกันบ้าง ทุจริตกันบ้างนะครับ ตึกถล่มนะครับ ก็มาจากการโกงกินกัน นี่แหละครับ มาคิดเบิ่งพี่น้อง คือสิ่งที่เราพยายามนะครับ ที่จะทำให้สังคมมันดีขึ้นนะครับ ก็คือคุณธรรมนะครับ อันดับแรกคือคุณธรรม ความรับผิดชอบในสังคมเนี่ยนะครับ บอกจริงว่า <coughs> บ้านเฮานี่มันหายากเหลือเกินนะครับ แต่ว่าบ้านเรานี่ชอบมีคำสอนดีๆ เยอะพี่น้อง <coughs> คำสอนในบ้านเฮานี่มันหลายแฮงนะครับ มีแต่คำสอนดีๆ แต่ว่าสิ่งที่ประเทศเราขาดนะครับ คือระเบียบวินัยนะครับ และก็ตัวอย่าง อันนี้ลองคิดเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ไม่ได้ว่าประเทศบ้านเรานะ บ่ได้เว้าประเทศตัวเองนะครับ บางคนก็ดีนะครับ แต่คนที่ใหญ่ๆ แล้ว หรือว่าคนที่พอที่จะทำตัวให้เป็นตัวอย่างกับคนรุ่นใหม่กับเด็กน้อยได้นี่ มันหายากนะครับ เห็นเป็นคงเป็นข่าวนี่แหละ จับสึกกันทุกวันทุกวันพี่น้อง <coughs> แล้วทีนี้ว่าผมสงสารอะไรรู้ไหม ผมสงสารคนที่ยังอยู่เนี่ย ในผ้าเหลืองเนี่ย หรือว่าคนที่ยังอยู่ในตำแหน่งเนี่ย จะไปป่าวประกาศไปสอนใครได้ทีนี้ ทั้งที่เพิ่นก็บ่ได้ผิดดอก ผู้อยู่ก็ได้ แต่ว่า <coughs> คนในองค์กรนี่ทำเสียไว้นะครับ มันก็เลยจะเกิดคำถามย้อนกลับไปว่า หมู่เจ้าสอนข้อย หมู่เจ้าเฮ็ดได้บ่ นะครับ แม่นบ่ล่ะ หาสอนผู้นั้นผู้นี้นี่ หมู่เจ้าพากันเฮ็ดได้บ่ มาสอนข้อย ถ้าเขาถามไปอย่างนี้ คนสอนจะทำไงพี่น้อง คนสอนนี่หงายหลังเลยเด้ คือมันไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ผิดหรอก แต่ว่าไอ้คนที่ทำเสียไว้นะ มันเป็นแผลที่ใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ก็ยอมรับพี่น้องว่าพระดีๆ นี่เยอะพี่น้อง พระดีๆ เยอะ พระที่ผมชอบนะ ตอนนี้นะ ก็มีหลวงพ่อพยอมนะครับ แล้วก็หลวงตาสิ้นคิดนี่แหละนะครับ ฟังดูแล้วมันได้ข้อคิดนะครับ คือสอนมาจากชีวิตจิตใจจริงๆ นะครับ คือแต่บางคนนี่ก็หลายๆ คนพี่น้อง ส่วนมากก็จะวิ่งทำบุญกับพระที่มีชื่อเสียง หรือก็ทำบุญกับวัดที่ใหญ่โตนะครับ มีอุโบสถที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ แต่ลึกๆ แล้วนั่น ไอ้สิ่งที่ของวัตถุพวกนั้นน่ะ มันไม่ คือยังไงอะ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาอะไรเลยนะครับ มันแค่วัตถุที่สร้างบารมี สร้างลาภสักการะให้กับคนที่สร้างเฉยๆ นะครับ ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับสังคมเลยนะครับ อันนี้ก็เล่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่ว่านี่แหละโลกเนี่ย หรือว่าสังคมเนี่ยกำลังแข่งขันกันนะครับ ต่อไปเนี่ยมันจะยิ่งสูงขึ้นนะครับ ถ้าสังคมบ้านเราเนี่ยยังไม่มีความรับผิดชอบ ยังไม่มีระเบียบวินัยนะครับ แบบนี้ยังมีการคอร์รัปชัน ยังมีการผิดศีลธรรมอย่างเงี้ยเนี่ย เฮาสิไปสอนเด็กน้อยและคนรุ่นใหม่อนาคตของชาติได้จั่งใด แม่นบ่ อนาคตของชาติเด็กรุ่นใหม่นี่มีความสำคัญนะพี่น้องนะครับ ถ้าบ้านเรายังสะเปะสะปะอย่างเงี้ย ยังไม่มีคุณธรรม ยังผู้ใหญ่ยังพาเหลวแหลกอยู่อย่างนี้นี่ โอ้ นะครับ มันไปสู้ประเทศนอกเขาไม่ได้หรอกนะครับ โลกนี่มันต้องการการแข่งขันที่เข้มข้นนะครับ เด็กก็ต้องมีคุณธรรมนะครับ การคอร์รัปชันบ้านเราก็ยังสูงอยู่นะครับ บ้านเราก็ติดท็อป 10 ของโลกแล้วพี่น้อง การคอร์รัปชันนะครับ การไร้ซึ่งคุณธรรมเราก็เห็นนะครับ นักบวชนักอะไรก็เหลวแหลกกันไปหมดนะครับ คือมันสอนเด็กน้อยบ่ได้นะครับ อยากให้หวนคิดได้ว่าการจะสร้างระเบียบสังคมพี่น้อง ให้มันโลก ให้ประเทศเฮาทันโลกนะครับ มันต้องหยุดคิดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ไม่ใช่เดิมๆ นี่มันบ่ทันแล้วพี่น้องนะครับ จะมาฟังแต่ผู้ใหญ่นี่มันไม่ได้ ไม่ใช่ว่าฟังผู้ใหญ่ไม่ดีนะพี่น้อง เพราะว่าฟังผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่พาผิดนะ แม่นบ่ล่ะ คือต้องการตัวอย่างที่ดีนะครับ จะได้เป็นตัวอย่างกับเด็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรหรอกครับ ก็บ่นไปประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ทำงานต่อนะครับ ขอบคุณนะครับ FC ที่เข้ามารับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณจากใจเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ สวัสดีครับ